สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ เราจะมาเข้าสู่ช่วงเปิดการ์ดกันอีกแล้ว นี่ ก็เป็นการ์ดที่บอกเลยว่าผมมาตามหาที่ญี่ปุ่นเลยนะ เรียกได้ว่าวันที่สินค้าออกเนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยอยู่ในช่วงที่มาเที่ยวพอดีนะครับ ได้โอกาสมาแกะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูกันไปเลย อันนี้หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้ อืม ก็ในภายในกล่องเนี่ยเราก็จะได้ลุ้นการ์ดระดับนี่ เอส พี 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 พวกนี้ก็จะเจอการ์ด The License นั่นเอง แต่ว่าอย่างที่บอกว่าผมมักจะพูดทุกคลิปเสมอนะครับว่าผมก็ไม่คาดหวังอะไรมาก <laughs> แต่แต่ถ้ามันออกก็ดีนะ แต่เราไม่คาดหวังมากก็คือถ้าได้การ์ดคนที่เราชอบเนี่ย เอาแบบระดับ เอส อาร์ หรือ Double Rare อะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยผมก็พอใจแล้วนะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้มากๆนะครับของเซตเรื่องนี้ก็จะเป็นน้องฮาคารินั่นเองนะครับ แล้วก็น้อง เอ ไอ ก็จะดี หรือว่าจะเป็นน้องยากุเซนเวอร์ชันตอนโตผมก็ <laughs> โอเค จะดีมากๆเลยถ้าเกิดเป็นคุณแม่น้องอาคารินะครับ ก็คือน้องฮาฮาริฮานาโซโนะนั่นเอง เราก็เรียกน้องไปเรื่อยนะแต่ว่าตามหลักก็คือถ้าเอาอายุเขาเนี่ยก็เขาก็เป็นน้องผมจริงๆนะ <laughs> แต่เขาเป็นคุณแม่ของน้องฮาคารินะครับ นี่อันนี้ก็เป็นซีรีส์ Rebirth for You ครับ ก็เป็นซีรีส์ที่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มักจะออกอนิเมะแบบดังๆดีๆแบบเนี้ยให้เราได้สะสม ซึ่งเดิมทียังไงผมก็ไม่เล่นอยู่แล้ว ผมก็เอามาสะสมอย่างเดียว มาครับ เรามาเริ่มแกะเพื่อจะมาลุ้นระทึกกันเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณน้องคนไทยท่านหนึ่งมากๆ ก็คือน้องเนี่ยเพิ่งมาเรียนที่ญี่ปุ่นได้เดือนหนึ่ง แล้วก็ผมมาหาร้านประจำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีน้องอีกท่านหนึ่งที่มาดูมาดูให้แล้ว แต่ว่าตอนนั้นอะผมดันไม่ไม่ซื้อไง เพิ่งผ่านมาสามวันนี้เอง น้องมาดูให้ผมกะว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแล้วผมค่อยมาซื้อก็ได้ จะได้ซื้อแล้วเปิดเลย ปรากฏว่าพอมาถึงนะไอ้ร้านประจำที่ผมบอกเนี่ยมันหมดครับ หมดแบบหมดเกลี้ยงเลยนะ แต่ว่าก็ได้น้องคนไทยท่านหนึ่งเนี่ยที่เพิ่งมาอยู่ญี่ปุ่นพอดีเดือนหนึ่งก็เขาพาไปดู เขาพาไปร้านที่คิดว่ามีแน่ๆชัวร์ๆแล้วร้านเนี้ยก็มีมีจริงๆ มีชัวร์จริงๆ คือมีแบบหลายกล่องเลย แต่ว่าผมก็สอยมาประมาณสี่กล่องด้วยกันนะครับ แต่ว่า อี พี นี้เราจะมาลุ้นกล่องหนึ่งกันก่อนนะ เพราะว่าเขามีสิบกล่องครับ เอ้ยไม่ใช่เขามีเขามีสิบซอง ผมเริ่มไปแล้ว นี่ครับ นี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ สิบซองด้วยกัน ในกล่องก็หมดแล้วบอแบนี่ครับเขาจะมีเขียนว่าสิบซอง แล้วก็หนึ่งซองจะมีหกใบครับ เอาละครับทะเดินตื้อตื้อตื้อ จะมาเริ่มลุ้นกันแล้ว เอาละครับ ลุยเลยครับ เอาละครับก็ ผมก็ได้ผ่านการแกะมาอย่างปานีต <laughs> นะครับ ก็ปกติคือผมจะเป็นคนที่เวลาแกะการ์ดเนี่ยแกะซองอ่ะจริงๆมันมีจุดให้เราฉีกง่ายๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าผมอยากแกะให้มันอยู่ในซองแบบสภาพเดิมเพราะว่าอย่างบางใบอย่างเงี้ยเรายังไม่มีที่เก็บยังไม่มีสมุดเก็บดีๆผมก็จะเก็บใส่ซองไว้ก่อนเอาละครับก็หลังจากที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบซองครับแต่ยังไม่ได้แอบดูนะเราจะมาดูพร้อมกันมาเริ่มซองที่หนึ่งกันเลยครับ มาครับ ลุย อ่า ใบแรกก็เจอน้องฮาคาริเลยนะครับ เจอตัวละครโอชิเลย <laughs> ในเวอร์ชั่นกำลังทำท่าอยากกินอะไรสักอย่างเหมือนตอนนี้เป็นช่วงที่เขาสลับร่างกันวะฮาคาริก็เลย <laughs> สลับร่าง มาครับเจอการ์ดคุณแม่แล้วอืมการ์ดสวยนะเนี่ยเจอการ์ดคุณแม่หลายใบเฮ้ย เรากำลังจะได้การ์ดอะไรไม่รู้ครับ แล้วเป็นผมชมพูด้วย ใครก็ได้ ปึ๊บ โอ้เฮ้ยน่ารักอ่ะนี่ครับเป็นการ์ดคุณแม่น้องฮาฮาริฮานาโซโนะนะครับในเวอร์ชั่น triple rare กันเลยทีเดียวนี่ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบจีบีน่ารักมาก เราก็เจอฉากจุ๊บสุดน่ารักของน้องยาคุเซนนะครับเวอร์ชั่นเด็กด้วยกับพระเอกเดี๋ยวเราแยกการ์ดหายากไว้ก่อน นะครับมาลุยต่อซองที่สองกันเลยครับ ซองแรกก็ ถือว่าเจอใช้ได้เลยอืมนี่คุณผู้ชมเราเจอการ์ดดีอีกแล้วครับคือต่อให้จะไม่ใช่การ์ดแพงอะไรมากมายแต่ว่า ให้ดูความดีงามนี่แถมมีตัวอักษรคำพูดด้วย เฮ้ยเราเห็นด้านหลังอะไรแวบๆอีกแล้วครับ เรามาลุ้นกัน ปึ๊บการ์ดอะไรระดับ C พัทนะครับ C พัทนี่ ได้น้องชิซุกะนะครับน่ารักดี เวอร์ชั่นชิซุกะกระต่ายน้อย แบบแวบๆเป็น C พัทนะครับเสริมวิตามิน C ให้คุณ <laughs> แล้วก็อ๋อด้านหลัง ด้านหลังเป็นฉากจุ๊บกับคุณ เอ ไอ ครับ นี่เปิดมาสองซองนี่ด้านหลังใบหลังสุดนี่เป็นฉากจุ๊บทั้งสองใบนะไม่แน่ว่าที่เหลือเนี่ยก็คือการ์ดด้านหลังเขาอาจจะทำเป็นฉากสวีทแบบนี้ทุกใบก็เป็นได้ ครับ เรามาดูซองที่สามกันอย่างรวดเร็ว ปึ๊บอ่า <laughs> อันนี้ฮะเป็นการ์ดมีมของน้องอินดะคาราเนะในเวอร์ชั่นที่คือน้อง <laughs> น้อยใจที่ไม่มีหน้าอกครับก็เลยมีการวาดล้อเลียนกันขึ้นมาเกิดขึ้น นี่อันนี้น่ารักนี่ภาพน้องกำลังหน้าแดง เอาละครับโอ้ ได้การ์ดซีพัทใบนี้ด้วย แบบแวบๆเลยนี่เปรียบเทียบกับแบบธรรมดาให้ดูนี่ยังไงความดีงาม <laughs> พระรามอะไรก็ไม่รู้ อ่านี่ครับแล้วก็ใบที่สามเราก็เจอฉากจุ๊บกับน้องอินดาคาราเนะครับก็แสดงว่าซองที่สามเออซองใบสุดท้ายของซองที่สามเนี่ยจะเป็น ฉากสวีทแบบนี้นั่นเองโอ้นี่สมกับเป็นท่านเรนทาโร่ที่เป็นเทพแห่งหนึ่งร้อยแฟนจริงๆ ครับ ซองที่สี่กันอย่างรวดเร็ว นี่ฉากคุณแม่มาเปิดตัวที่โรงเรียน <laughs> หลังจากที่ปลื้มเรนทาโร่ปุ๊บนะครับก็มาเปิดตัวที่โรงเรียนเลยถ้าจำไม่ผิดนี่คือแบบเปิดตัวเป็นแบบผู้อำนวยการอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม อ้าวคุณผู้ชมเราเจอการ์ดอะไรครับเนี่ยเป็นการ์ดแนวนอนเป็นเขียนว่าจีรีนะครับไม่รู้ว่าความหายากนี่มันระดับไหน เดี๋ยวค่อยไป research กันอีกทีนึงแต่ว่าสวยดีอ่ะเป็นแบบภาพแนวนอนแล้วเป็นภาพ key visual ของกล่องเลย เนี่ย อ๋อแต่ว่าจีรีก็คือน่าจะเป็นเท่าที่ดู type เนี่ยก็คือถือว่าเป็น type สูงเหมือนกันนะคือสูงอย่างน้อยก็คือหายากกว่าระดับ triple rare อีกอะแล้วมีแค่หนึ่งใบเท่านั้นด้วยเนี่ยมีแค่หนึ่งแบบนะตัวเลขข้างหลัง แต่ถ้าได้ได้พัดได้แบบพัดมันก็จะเป็นการเสริมความแกร่งมากขึ้นอุ้ยคุณผู้ชมแล้วเราก็เจอการ์ดใบนี้ครับกับฉากสุดสวีท มาครับซองที่ห้าครับนี่แล้วเราก็เจอน้องอินดะเวอร์ชั่นน่ารักมากกำลังเขินใส่ชุดนอน นะครับเราเจอน้องยาคุเซนเวอร์ชั่นแปลงร่างแปลงกายเรียบร้อย ปึ๊บอันนี้เป็นการ์ดอันเอ่อเป็น double rare นะแต่ว่าการ์ด double rare ของซีรีส์เนี้ยแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากการ์ดธรรมดาเลยนะครับนะไม่มีไม่มีความแวบๆอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เราได้ใบนี้มาซ้ำอืม สองใบคือเป็นการ์ดที่ไม่ได้หายากไงแต่มันสวย เพราะมันเป็นฉากแบบฉากจุ๊บกันของตัวละคร เอาละครับอันนี้การ์ด double rare ครับของคุณแม่ออกมามาต่อจากอาคาริเลยนะครับเป็นแบบว่าให้เรามาเปรียบเทียบนี่หน้าตา ดี เอ็น เอ ของน้องที่ได้มาความสวยของอาคารินั้นก็มาจากน้องฮาฮารินั่นเองมาจากคุณแม่โดยตรงเอาละครับเรามาเปิดไปที่ ซองที่หกกันครับ นี่เจอน้องฮาคาริอีกแล้ว แล้วเราก็เหมือนจะเจอการ์ดอะไรดีๆข้างหลังแต่ก่อนอื่นคุณมาเจอการ์ดดูดนิ้วนี่ก่อน <laughs> ตอนนั้นนี่เป็นไวรัลเลยนะครับดูดนิ้วของน้อง เอ ไอ เอาละครับ อ่าคุณผู้ชมเราเจอการ์ดสวยแล้ว เป็นระดับนี่เลย double rare plus ครับ ของน้อง เอ ไอ สุดน่ารัก เป็นเวอร์ชัน จี บี แล้วเราก็เจอกับนี่ฉากจุ๊บอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นฉากจุ๊บของคุณแม่ครับ นี่แล้วก็มาดูการ์ดน้อง เอ ไอ สุดสวยคนนี้ น่าจะเป็น type สูงสุดที่ที่ได้ในซองนี้แล้วนะ double rare plus มาครับ มาต่อซองที่เจ็ดกันครับ มีถึงฉากสวนน้ำด้วยนะ แสดงว่าธีมของการ์ดนี้ก็คือเป็นของซีซั่นหนึ่งเลย ทั้งซีซั่นเลย อันนี้เป็น double rare ของน้อง เอ ไอ สวยดี ซองที่เก้าครับ ซีรีส์นี้กล่องหนึ่งก็มีแค่สิบซองนะ จะบอกเพื่อนๆว่าถ้าได้มาเปิดแบบแอดน่ะ จะรู้สึกว่ากล่องเดียวมันไม่พอ <laughs> มันน้อยเกินไป เอาละครับ เราเจออะไรแวบๆด้านหลังนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเป็นอะไรดู type ก่อน แอบดู type ก่อน โอ้ เป็น triple rare เลยนะครับ ของนี่ ของน้องชิซุกะนั่นเอง เวอร์ชั่นเหมือนคล้ายๆการ์ด character แบบน่ารักน่ารัก เต็มเต็มตัว และด้านหลังครับ เราพาคุณผู้ชมมาพบกับ อันนี้ไม่ใช่ฉากจุ๊บนะครับ แต่ว่าเป็นฉากสวนน้ำสุดตาตึงของเรานั่นเอง เดี๋ยวน้อง เอ ไอ กับน้องฮาคาริก็จะมีการประชันกองหน้ากันเกิดขึ้น <laughs> แล้วก็เรามาถึงซองสุดท้ายแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ลุ้นการ์ดอะไรที่มันลุ้นระทึกตื่นเต้นหรือเปล่า <laughs> อันนี้ อันนี้ฉากน้องคาราเนะนะ อันนี้การ์ดใบนี้น่ารักดี เป็นคุณแม่ที่ตอนกำลังอุ้มน้องฮาคาริอยู่ และเรามาลุ้นใบสุดท้ายกันเป็นอะไร เป็น double rare ครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นปึ๊บ อ่า เฮ้ยแต่ว่าได้การ์ดน่ารักดี เป็นน้องคุซุริในเวอร์ชั่น buff เรียบร้อย <laughs> ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็สวยนะเนี่ย เป็นการ์ด เป็นการ์ดชุดนอนนะครับ ของสามสาว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขามีทำออกมาเป็น figure เลยนะ ก็คือจะมีน้องอาคาริอิน แล้วก็น้องอินดาคาราเนะออกมา ก็ผมก็ยังคาดหวังอยากให้ออกต่อนะ จะได้เจอน้อง เอ ไอ ในชุดนี้เนี่ยว่าดีขนาดไหน โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปให้เพื่อนๆดูว่าเราได้การ์ดหายากอะไรมาบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเอารวบรวมฉากสุดสวีทนี่ให้ดูก่อน นี่อันนี้เป็นการ์ดที่เราเจอด้านหลังครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดที่แนวนอนก็เลยสวยเป็นพิเศษ นี่เรียกได้ว่าเรนทาโร่นี่ก็คืออิ่มเอิบดูดดื่มกันเลยทีเดียว แล้วก็ได้ระดับ double rare มาครับ double rare สามใบ นี่สามใบนี้ double rare แล้วก็ได้ จีรีอะไรเนี่ยมาหนึ่งใบ อ่าได้ double rare double rare เป็นสี่ใบ แล้วก็จะมี C พัทครับหนึ่งใบ แล้วก็ triple rare สองใบ เอาใหม่ C พัทได้สองนะ นี่อันนี้คือ C พัท C พัทได้สองใบนี้ แล้วก็ triple rare สามนี่รวมกันเป็นการ์ดหายากก็จะประมาณนี้ แต่หายากสุดก็คือใบนี้เป็น double rare ของน้อง เอ ไอ โอเคครับก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ แต่คาดหวังว่าคิดว่าผมเนี่ยคงจะเปิดต่อแน่นอนสำหรับ อี พี นี้ครับก็ยังไงท่านท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เรามาแจกของกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจกซองสุ่ม จะแจกซองสุ่มหนึ่งซองไปเลยนะครับ ไม่แน่นะลายเซ็นอาจจะเป็นอยู่ในนั้นก็ได้ เรามาลุ้นสนุกสนุกกันนะครับ ก็คือท่านใดที่คอมเมนต์ อี พี นี้ครับ เราจะแจกหนึ่งท่านนะครับ ขอให้มีคอมเมนต์ <laughs> นะครับ ก็ไม่แน่นะ ถ้าใครดูไม่มาไม่ถึงตรงเนี้ย ก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์นะครับ อาจจะมีคอมเมนต์แค่หนึ่งคนแล้วก็ได้ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะแจกซื้อซองแยกมานะครับ เอามาแจกเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์โดยเฉพาะเลย ส่วนระยะเวลาก็คือ สอง สัปดาห์หลังจากคลิปนี้ on air ถ้าเลย สอง สัปดาห์แล้วมีคนมาเมนก็ถือว่าหมดโปรโมชั่นไปแล้ว โอเคครับ ก็คอมเมนต์นี่คือย้ำอีกทีว่าไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะ เพราะว่าอย่างคลิปเนี่ยบางทีผมลง Facebook ด้วยเผื่อให้เพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้คลิกเข้ามาดู YouTube เนี่ยก็ได้ดูง่ายขึ้น แต่ว่าอะไรก็ตามกติกาหรือเรื่องการแจกอะไรอะไรพวกนี้ก็คือเราจะให้เฉพาะคนที่มาคอมเมนต์ใน YouTube เท่านั้นนะครับ แต่ว่ากดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วย โอเค อี พี นี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ